ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมกะพบพ้อกันกับตลาดนัดวัวออนไลน์คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกะจะพาพี่พาน้องนะครับเนาะ มาเบิ้งนะครับเนาะมื้อนี้ทางช่องนะครับกะเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงนะครับเด้อพี่น้องครับผมกะจะพาพี่พาน้องมาเบิ้ง มีงัวสาวมาให้เบิ้งนะครับเนาะแล้วก็งัวแม่ท้องเด้อครับเด้อพี่น้องท้องทุกตัวล้วนๆครับผมเนาะนะครับเราก็ราคาเป็นแบบใดนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาเบิ้งนำกันนะครับผมเนาะในคลิปไปชมกันเลยครับผม
สวัสดีครับหอยทองมีเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม
ได้มาแม่เดียวครับมัน
แม่นี่แม่เดียวเนาะครับเนาะครับผมท้อง8
ท้อง8 เดือนครับ
เดือนนะครับเด้อครับผม
ว่าบวนกับงดเรียนธรรมชาติเลย
เนี่ยครับ ครับท้องก็พอได้อยู่ครับ
ท้องออกฟอร์ด
ท้องออกฟอร์ดเด้อครับเด้อออกฟอร์ดเนาะครับเนาะนี่ครับ8 เดือนแล้วครับพี่น้องครับผมตัวแม่หัวร่นย่างดีนะครับเนาะ
ลูกสองขาทองครับ
ลูก2ในท้องเด้อครับเด้อครับผมท้องกับออกฟอร์ดนะครับ8 เดือนนะครับเนาะนะครับเรื่องอีกเดือนกว่าๆครับผมก็ได้เห็นโตแล้วไปรุ่นเอาตัวผู้ตัวแม่นะครับลูกเพิ่น นี่นะครับเด้อเบิ่งตัวงัวนะครับเนาะฟังทางนี้อาจจะย้อนแสงจังน้อยครับผมราคาวาไว้หลายปานใดครับ
มาไปซีบเก่าครับ
49,000 บาทนะครับเนาะ
มันบ่อ้วนปานใด
49,000 บาทเด้อครับเด้อ
เลี้ยงธรรมชาติมันหน่อย
ครับผมนี่ครับพี่น้องตัวงัวเนาะครับเนาะ
ต่อได้เยอะครับต่อได้เยอะ
เอา ต่อได้หลายครับผม <laughs> ครับผม
ผมชมเรื่อง
พร้อมส่งนะครับเนาะ ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
087ครับ
087
866
866
4741ครับ
4741นะครับเด้อหอยทองมีเฮานะครับเนาะครับผมติดต่อกันเข้ามาครับผมออฟฟอร์ดนะครับเนาะ8 เดือนแล้วครับผมรุ่นตัวผู้ตัวแม่เด้อครับเด้อพร้อมนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องฟังนี่อาจจะย้อนแสงจังหน่อยเด้อครับเด้อฟังทางนั้นเดี๋ยวผมย่างให้เบิ่งส่งหมานครับผม
ครับผม
ครับผม ครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งงัวงามๆฟังทางนี้หวัดดีครับ
ครับผม
ครับผมพาเบิ่งงัวงามครับพี่น้องบัดนี้ครับอันนี้เป็นแม่สาวแดงๆเนาะครับเนาะ
ครับต้อง
ท้องจักเดือนแล้วครับ
3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนนะครับท้องพอได้อยู่ครับผม
ตัวนี้ยังว่าจำบ่ได้แต่ว่าท้องพอดีหลายใบอยู่ทั้งรถตัวนี้
อ๋อครับผมท้องใส่พอดีไว้อยู่เด้อครับเด้อตาใบอยู่ทั้งรถเนาะครับเนาะ มีใบมีหลอดครบเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผม เนี่ยครับเนาะราคาว่าไว้หลายปานใดครับ
29,000
29,000 บาทเนาะครับเนาะส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็สิบ่ร้อย อยู่440นี่แหละ40บวกลบซะ
140 140บวกลบเนาะครับเนาะได้อยู่เด้อครับสำหรับแม่นี่ครับผม ครับเนาะ
40กว่าอยู่ดอก
ครับผมท้องที่ใดครับ
ท้องแรก
ท้องแรกเลยเนาะครับเนาะ
ท้องสาว
แม่สาวท้องแรกเด้อครับเด้อพี่น้องครับผมพอกับใส่พอดีไว้อยู่เนาะครับเนาะมี
แม่นพอดีพอดีมีใบทั้งรถ
มีใบมีหลอดครบเด้อครับเด้อแต่พอเพิ่นบ่ได้เอาลงมานำเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับส่วนตัวของเพิ่นนะครับเนาะพี่น้องครับผู้ใดกำลังมองหาตัวจังซี่อยู่ครับ นี่เด้อพี่น้องครับผมงามนะครับแม่นี่นะครับเนาะผู้ใดกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเนาะเอาตัวจังซี่ไว้ได้นะครับเด้อพอได้มาจากตัวครับ
ห้าตัว
ตัวใดแน่ครับ
ตัวใหญ่ๆนี่
ตัวใหญ่ๆนี่ก็แม่นนะครับเนาะ
แม่นตัวใหญ่ๆนี่ก็ท้อง3 เดือนเหมือนกัน
ท้อง3 เดือนเด้อครับเด้อแม่นี่นะครับแม่ใหญ่เนาะครับเนาะเขากลางหูตาท้องที่เท่าไหร่แล้วครับ
ท้องที่สาม
ท้องที่3เนาะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อแม่ใหญ่ๆครับผม
ร้อยเกือบ160พุ่นล่ะ
ส่วนสูงนะครับเนาะเกือบ160นะครับเนาะมีรอยโอ้เกือบแตะเลยแหละครับ158ได้อยู่เลยแหละครับนี่เนาะครับสำหรับแม่นี่นะครับเด้อเบิ่งส่วนตัวเพิ่นครับ นี่เนาะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆจังซี่นะครับสูงๆนะครับเนาะ ท้องจักเดือนกว่าครับ
ท้อง3 เดือน
3 เดือนนะครับเนาะนี่เด้อครับ
ตัวนี้ท้องออกฟอร์ด
ออกท้องออฟฟอร์ดนะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมนี่เด้อครับเด้อครับผมนี่ครับผู้ใดกำลังมองหางัวทองอยู่นะครับเนาะ3 เดือนออกฟอร์ดนะครับมีใบมีหลอดคือกันเนาะครับ
มีครับ
มีครบนะครับเนาะราคาเท่าไหร่ครับ
ได้31,000
31,000 บาทเด้อครับเด้อ
ราคาห้อง
ราคา ต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับต่อได้
31,000 บาทสำหรับแม่นี่ครับผมอ่างใหญ่ๆนะครับเนาะ นะครับเด้อใส่ใหญ่ๆสูงๆบิ๊กๆเลยครับพี่น้องเนาะครับเนาะเนาะครับครับผมตัวใดอีกครับ
นี่
แม่นี่เนาะครับเนาะนี่ครับอีกแม่หนึ่งครับผมอันนี้เป็นแม่
ท้องคือกัน
แม่ท้องคือกันเนาะครับเนาะ
ท้อง3 เดือนคือกันแม่สาวท้องแรกคือกัน
แม่สาวบ่ครับ สาวท้องแรกเนาะครับเนาะ
ครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับ
3 เดือน
ท้อง3 เดือนเด้อครับเด้อสำหรับแม่นี่ครับผมพี่น้องให้เบิ่งตัวเต็มๆครับผม นี่เด้อครับท้อง3 เดือนคือกันนะครับเนาะครับผมผสมพอได้ไว้ครับ
ไอ้บางนี่เจ้าโชค
เจ้าโชคเนาะครับเนาะ
โชค
เจ้าโชค
ของ
CY178 นะครับเนาะ
แม่น
CY178 เด้อครับเด้อของไข่โชคเนรมิตฟาร์มนะครับเนาะสำหรับตัวนี้นะครับเนาะ
มันท้องไหม ว่า 31
ใส่เจ้าโชคไว้ครับผม
31 สมจักบาท
นี่ครับเนาะงัวแม่สาวทองแรกเด้อครับเด้อ
ให้เบิ่งดู
ครับผม นี่ครับเนาะ พอเนาะครับเนาะผสมไว้ก็เป็น CY178 เด้อครับเจ้าโชคนะครับเนาะ นี่ครับ3 เดือนคือกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ3 เดือน
ครับผม ราคาว่าไว้หลายปานใดครับ
25,000
25,000 บาทเด้อครับเด้อสำหรับแม่นี่ครับพี่น้องส่วนโตเพิ่นนะครับเนาะส่วนสูงกับ140บวกลบได้เนาะครับเนาะครับผม
40 กว่า
40บวกๆเลยแหละครับเนาะสำหรับแม่นี่นะครับเนาะนี่นะครับเด้อหน้าแข้งขาครับผม25,000 บาทนะครับเนาะผู้ใดกำลังมองหาอยู่นะครับเนาะ
ท้อง3 เดือน
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ละเข้ามาใกล้ๆครับผมให้เบิ่งชัดๆครับผมแผ่นหลังเนาะครับเนาะ ครับผมกับ CY เด้อครับเด้อพอเพิ่นผสมไว้แล้วนะครับ3 เดือน CY178 นะครับเจ้าโชคครับผมแม่นี่นะครับ ครับผม ตัวใดอีกครับพ่อ
ตัวนี้
ตัวนี้นะครับเนาะ
ท้องคือกัน7 เดือน
อันนี้ท้อง7 เดือนนะครับแม่ท้องที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ท้องสอง
ท้องที่2นะครับเนาะออกสีนวลๆโบดๆเด้อครับเด้อแม่จังซี่แหละครับพี่น้องครับผมท้องที่2นะครับเนาะ7
ครับผม
เดือนในท้องนะครับ
ครับ
ท้องพ่อใดครับ
อาปาเช่
ท้องกับอัปปาเช่นะครับเด้อพี่น้องครับผมเนี่ยครับแม่ท้องลูกที่2นะครับเนาะอายุครรภ์7 เดือนครับผมพี่น้องครับผมไปรุ่นเอานะครับเนาะจะ
แม่นครับ
เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับเนาะ
ท้องพอดีมาสุดตัว
มีแต่พอดีๆนะครับเด้อคอกนี่
พอยกฝูงมายกคอกมา
อ๋อครับผมเนี่ยครับเนาะ ของเจ้านี่เพิ่นมีแต่ ท้องพอดีๆไปให้นะครับเนาะมีแตงงัวท้องทั้งหมดเลยครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะได้เนาะครับในนี่นะครับเนาะแต่ละตัวนะครับเนาะอันนี้ก็7 เดือนแล้วนะครับเนาะออกฟอร์ดนะครับเด้อครับผมแม่สีนวลๆนะครับเนาะ โบดดีนะครับครบเครื่องเด้อครับพี่น้องให้เบิ่งนะครับเนาะ ไทยดำเครื่องดำพี่น้องครับผมสำหรับแม่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
25,000 บาท
25,000 บาทนะครับซ้ำกันเด้อครับเด้อกับแม่เมื่อกี้นะครับเนาะครับนี่ครับพี่น้อง
เลือกเอา
เลือกเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้ตัวใดนะครับมีตัวใดอีกบ่ครับ
นี่ตัวเมียนางหน่อยนี่
นางน้อยนี่ก็แม่นเนาะครับเนาะ
แม่น
สาวน้อยจักเดือนครับนี่
อันนี้ก็สิประมาณ11 เดือน
สาวน้อยมีฮอดสาวน้อยให้ครับผม11 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
นะครับนอกจากเนื้อทองเราก็มีสาวน้อยให้พร้อม11 เดือนเด้อครับเด้อ
ติดมานำ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ก็สิว่าร้อย
เนี่ยนะครับนะ
30กว่านี่บ่
130 บวกเนาะครับเนาะประมาณ134ได้อยู่ดอกครับ34 3เนาะครับเนาะสำหรับแม่นี่เด้อครับเด้อครับผมพี่น้องเนี่ยครับมีแตงงัวตัวงามๆครับพี่น้อง ราคาว่าเท่าไหร่ครับ
15,000
15,000 บาทเด้อครับเด้อครับสำหรับแม่สาวน้อยอายุ 11 เดือนนะครับเนาะให้เบิ่งนะครับเนาะฟังข้างหลังนะครับเครื่องอมแม่นี่นะครับเด้อพี่น้องครับผม เนี่ยครับผู้ใดกำลังมองหางัวสาวงัวทองอยู่นะครับเจ้านี่เพิ่นมีให้หลายเด้อครับเด้อครับผม
คอกอีก
อยู่คอกก็มีเนาะครับเนาะมีอีกนะครับฟังพูดแม่นบ่ครับ
บ่ครับมีหาตัว
นี่เนาะครับเนาะ
เอามาได้ซ้ำนี่
ครับนี่ครับพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาอยู่เด้อครับเด้อครับผม ฝากเบอร์ติดต่อนะครับให้พี่น้องนะครับ
084
084
512
512
8202
8202นะครับ
ครับห้อยหนุ่ม
ห้อยหนุ่มจากไสครับ
จากบ้านหนองอุ้มหม้อไม้
จากน้องอุ่มมอใหม่เด้อครับเด้อครับผม
หม้อไม้สารคามห้องนี่ล่ะ
เนาะครับเนาะนะครับ นี่เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมเพิ่นมีให้คอกนี่มีให้หลายนะครับเนาะครับผมอยู่อยากจะได้นะครับสอบถามรายละเอียดงัวแต่ละตัวเด้อกับเพิ่นได้อีกนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็อยู่ในคอกก็ยังมีอีกหลาย
หลายหลาย
<laughs> เนาะผู้ใดสนใจอยากได้ก็ลองติดต่อกันเบิ่งครับผมสำหรับข้อนี้ครับผมอ่ะขอบครับผมขอบคุณครับครับผมส่งมาเด้อครับพ่อเด้อครับ
สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะบ่าวรุดก็สิหยุดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องครับผมครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับเนาะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ขอหยุดไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
ก็จะมีงัว